ฮะ
ค่ายเพลงครับผมฟังไม่ผิดครับ
ชื่อค่าย ค่ายอะไร
เศษดินเรคคอร์ดครับผมทำกับเพื่อนครับ
เศษ เศษดินเรคคอร์ด
เศษดินครับเศษดิน
ศิลปินเบอร์ใหญ่ของเราคือ
ไม่มีตอนนี้กำลังหาครับผมไม่มีตอนนี้กำลังหาครับผม
โอ้โห
ผมกำลังหาพี่หอยอยู่ครับ
พี่หอยไงพี่หอยไง
ขอบคุณ
พี่หอยไง
เหงาครับเหงาเหงาตอนนี้พี่หอยครับไม่หาไม่เหงาแล้วครับ
ยังไม่เคยถูกเลย ผมชอบอ่ะศิลปินเบอร์ใหญ่ของคุณใครกำลังหา
ไม่มีสักคน เฮ้ยส่วนมากเขาต้องมีคนก่อนแล้วค่อยตั้งค่ายขึ้นมาให้มันเกิดงาน
มีครับมีครับตอนนี้ออกซิงเกิลแรกแล้วครับเพลงเศษดินจริงๆครับ
ใคร
เฮ้ย ท่อนฮุกท่อนฮุก
เศษดินก็คือเศษดินติดที่ ไม่เคยติดหัวใจ
น้องน้องน้องหาคนใหม่เลย
เดี๋ยวผมผมไม่ร้องครับผมไม่ร้องผมไม่ร้องอันนี้
โอ้ขอโทษ
ครับผมครับผม
ขอโทษนะ
ครับ
ไม่แล้วเนื้อหาเป็นตรรกะมากอ่ะเศษดินมันต้องติดแต่มันไม่ไปติดหัวใจหรอกใช่เพราะเหยียบดินอยู่ไงใช่เพราะเหยียบดินอยู่ไง
เออ
โอ้เป็นตรรกะเป็นความจริงมากเลยอ่ะ
แต่ แต่หาเถอะเชื่อพี่
น้องๆท่านใดที่อยากเป็นศิลปินก็ลองสนสนใจนะเศษดินเรคคอร์ด
เจ้าของค่ายใจดีครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะฮะ
ได้ได้พูดมา
อ่าเอติดอ่างครับเอติดอ่างครับ
อะไรของแกวะ
อันนี้ อันนี้คือ Facebook Facebook ผมเองครับเอติดอ่างครับ
ของคุณ
ครับผม
คุณชื่อ
เอ
คุณคือเอ๋
ครับผมติดอ่าง
คุณมีเพื่อนละ